สวัสดีครับ น้องผ้าไหมคนสวยออกจากบ้านแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ 6 นาฬิกา 30 นาที มาเปิดประตูบ้านช่วยพ่อเลยลูกมา เปิดได้ไหม
เปิดได้
เออ ไปเปิดไป มาเปิดแล้ว โอ้ย มาเปิด มาเดินมาลูก มาเปิดประตูด่วนเลย ไหนเปิดตรงไหน เออ ตกใจเลย มาเปิดประตูแล้ว
ไหนตกใจเลย
ไหนตกใจล่ะ ทำไมตกใจอ่ะลูก เปิดประตูเลย เออ อ้าว ช่วยพ่อแล้ว หนึ่ง สอง เออ เอา ได้แล้ว ได้แล้ว
ไปละ ได้ละ
เดินไปลูก เดินไป ช่วยพ่อเปิดประตูแต่เช้าเลย จับตรงนี้ เอามา พร้อม เออ เออ ได้ไหมลูก พอกัน ปล่อยมือเลยลูก ปล่อยมือเลยค่ะ ได้แล้วลูก โอ้โห ค่อยๆ จับนะลูกนะ เรียบร้อย ได้แล้ว